ผู้ดูแลอุปถากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ดูพัดลมให้ครูบาอาจารย์ด้วยนะครับ แต่ละจุดเราจะมีพัดลมเป็นพัดลมไอน้ำพัดลมแอร์ให้นะครับ
ตอนนี้ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะคะพระเถรานุเถระก็นำทองคำเทใส่ เบ้านะคะเทใส่ตรงนี้แล้วก็จะนำไปหลอมนะคะใส่เบ้าหลอมแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ สาธุโมทนาสาธุสาธุสาธุทุกรูปทุกนามค่ะ โมทนาสาธุนะคะ อะไรนักหนาหน่อย
สาธุ
องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ดูแลอุปถากครับเอาสายสิญจน์วนรอบขาบาท วนรอบขาบาทได้เลยครับ สายสิญจน์วนรอบขาบาทนะครับโอ๊ตเอาสายสิญจน์วนรอบขาบาทหลวงพ่ออำเภอจี
ผู้ โยมอุปถากนะครับที่ประจำตามจุดนะครับที่ตกลงกันเอาไว้นะครับขอให้ประจำตามจุดตามตำแหน่งที่ตกลงกันเอาไว้ได้เลยนะครับ
สายสิญจน์นะครับเอาวนรอบบาทนะครับเอาวนรอบบาทได้เลยนะฮะ3 รอบนะครับแล้วก็เทียนขี้ผึ้งหนัก1 บาทนะครับแกะกระดาษออกแล้วเสียบได้เลยนะครับแต่อย่าเพิ่งจุดนะฮะ
คุณต้นครับ
ครับ